ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำผู้รักษาประตูหรือว่า GK สำหรับคนงบเยอะงบกลางแล้วก็งบน้อยนะครับ ที่สามารถเอาไปเลือกใช้ในโหมดต่างๆ ได้นะครับ ก็มีงบน้อยงบกลางแล้วก็งบเยอะตามนี้เลยที่รู้สึกว่า meta ที่สุดแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูผู้รักษาประตูของคนงบน้อยกันก่อนเลยนะครับ งบน้อยของผู้เล่นที่งบน้อยนะครับ ก็แนะนำเป็นเชสนี่ตัว TY ตัวเล็กตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกด้วยครับ ประมาณ 20 ล้านสำหรับเม็ดส้ม ก็แนะนำให้ซื้อเม็ดส้มนะครับ แล้วก็ train เต็มนะครับ ด้วยส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะ meta นะครับ เราไม่ต้องไปดูพลังเยอะนะครับสำหรับแบบ rank 3 4 6 7 8 แสนอะไรนะผมว่าเล่นสบายยัน rank ล้านเนี่ยก็ยังไหวอยู่นะครับสำหรับเชสนี่ตัวนี้นะก็แนะนำเลยครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็มีพลังแฝงปาไกลด้วยค่อนข้างที่จะเล่นได้ง่ายครับแล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะสูงใหญ่เลยนะครับ ส่วนตัวที่2ครับก็จะเป็นโกเบล TY ร่างเล็กสุดเลยครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะส่วนสูงเนี่ยพอๆกับเชสนี่เลยแต่หนักน้อยกว่านะครับแต่ราคาก็แพงกว่าแต่ได้ OVR ที่ เพิ่มมากกว่านะครับก็ประมาณ 30 ล้านสำหรับเม็ดส้ม แล้วก็มีความเป็นผู้นำพลังแฝงด้วยนะครับแล้วก็สามารถขว้างลูกไกลได้นะครับก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ meta เหมือนกันสำหรับงบ 20-30 ล้าน ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจใครมีงบขึ้นมา 10 ล้านเนี่ยผมว่าจัดโกเบลค่อนข้างที่จะชิลเลยนะครับก็ตัวนี้บินแน่นอนบอกเลยบินแน่นอนนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมาม่าตู่จีนนะ อันนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างที่จะบักแล้วก็เหนียวมากๆด้วยส่วนสูงแบบ199ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบกู้ตัวเลยครับกู้ตัวตัวใหญ่เลยอารมณ์แบบกู้ตัวตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีจังหวะปฏิหารค่อนข้างเยอะสำหรับคนแบบงบประมาณ 40 ล้านเนี่ยผมว่าจัดได้สำหรับงบน้อยนะครับเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยปลากุงปลาไกลมีหมดนะตัวนี้ก็เป็นตัวบักตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบแล้วก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวที่ 4 ก็แนะนำเป็นดอนการ์ดแดงตัวนี้เลยก็คือดอนเนี่ยขึ้นชื่อเป็นตัว meta แล้วตั้งแต่ตัวใหญ่ยันตัวกลางตัวเล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายไว้ใจได้อยู่สำหรับดอนนารุม่าส่วนสูงน้ำหนักพลังเนี่ยสวยมากๆ90 ค่อนข้างที่จะหลายช่องเลยนะครับไอ้90 ประมาณ 2 ช่องนะครับก็จุดเด่นก็คือดอนลูกปฏิหารเยอะนะครับเวลาจังหวะบินลูกปั่นอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันไวมากๆนะครับแต่ข้อเสียเลยคือพลังแฝงอะไรเงี้ยมันจะไม่มีปาไกลมันจะเล่นเวลาเราใช้ดอนเราก็ต้องใช้เท้าเตะผมว่าค่อนข้างที่จะแม่นยำกว่าใช้มือปานะครับเพราะว่าพลังแฝงปาไกลเนี่ยมันไม่มีราคาก็ประมาณ 50 ล้าน ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับคนงบน้อยเนี่ยจัดได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะแพงหน่อยก็จะเป็นตีบัวคุดตัวนะครับตัวปกติเนี่ยมันสูง 199 นะแต่อยู่ดีมันอัพ patch มาก็เลยสูง 200 เพิ่มมาเซนหนึ่งกูตัวเนี่ย AI ดีผมว่าจังหวะ AI การดงการเซฟแบบลูกปฏิหารเยอะแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ครับก็คือเป็นโกตัวค่อนข้างใหญ่มีความคล่องแคล่วแล้วว่องไวสูงนะครับก็ไว้ใจได้แต่ราคาค่อนข้างที่จะแรงครับ70 ล้านสำหรับเม็ดส้มก็ใครมีงบน้อยเนี่ยก็สามารถจัดได้อยู่ครับสำหรับอันนี้ใครชอบใครที่แบบไม่ไหวโกตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็มาใช้กูตัวได้ครับอย่างเช่นที่แนะนำสำหรับงบน้อยก็จะมีกูตัว ดอนนารุม่าแล้วก็มาม่าตุจีน เชสนี่ TY แล้วก็จะเป็นโกเบล TY พวกเนี้ย5ตัวเนี้ยสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะซื้อโก แล้วก็ไปเสริมตำแหน่งอื่นก่อน แล้วก็โกก็ไม่ต้องเน้นแพงมากครับถ้าเกิดทีมเรายังไม่ค่อย full นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสำหรับงบกลางเลยนะครับ ที่จะเสริมทัพสำหรับงบกลางนะครับ งบกลางตัวแรกครับก็จะเป็นเมนดี้นะ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดเพิ่งผ่านมาประมาณ2กิจนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเม็ดส้ม OVR 100 ค่อนข้าง OVR กำลังสวยเลยเลือดสูงๆด้วยครับ ตัวนี้ก็จะทรงๆแบบนัสซาครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทรงๆแบบนัสซา แต่พลังแฝงปลาไกลไม่มี ถ้าใครแบบไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขาใช้กงใช้โกนะผมว่ามาจัดเชสนี่เอ้ยไปจัดเมนดี้ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะตัวแบบสูงๆหน่อย ลูกกงลูกเซฟเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวแรกนะครับสำหรับเมนดี้นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็แนะนำเป็นอลิซองเบเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโกลิเวอร์พูลกิจ TS นะ ตัวเป็นการ์ดใหญ่เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเหมือนกันนะครับสำหรับอลิซองนะครับ ก็พลังแฝงยังมีปลาไก่เม็ดส้มเนี่ย 100M OVR 100 ค่อนข้างที่จะสวยเลยสำหรับผู้เริ่มต้นประมาณงบกลางๆเนี่ย 100M เนี่ยเหลือครับสำหรับอลิซองการยืนตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็จะมีจังหวะตรงจังหวะเซฟเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ แต่จะมีข้อเสียในการเรื่องของการโดนยิงไกล ผมว่าถ้าเกิดโดนชิดมุมไปหน่อยเนี่ยโอกาสที่มันจะปัดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆครับ เพราะว่ามันไม่ได้สูงแบบแขนมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดลูกแบบไม่ได้คมเกินไป ผมว่ามันเซฟค่อนข้างที่จะเซฟเนี่ยก็แนะนำเป็นอลิซองสำหรับงบกลางนะครับ ตัวที่ 2 เลย ส่วนตัวที่ 3 ก็แนะนำเหมือนกันสำหรับนิกโป๊ปโกนิวคาสเซิลนะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับรูปร่างสูงแบบบางๆหน่อย ก็พลังสวยมากๆครับเป็นนิกโป๊ปตู้เกมตัวนี้ก็ สมัยเกมรีใหม่ๆค่อนข้างตัวนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะบินบินเป็นยุงเลยครับตัวนี้ก็แนะนำก็เอามาซื้อได้ครับ OVR 101 นะก็ประมาณ 150 ล้านเนี่ยโหค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะสำหรับงบกลางๆนะครับก็จัดได้ครับสำหรับนิปโปก็ยกให้เป็นอันดับ 3 นะครับ ส่วนอันดับ 10 ก็ยกให้เป็นสำหรับคนงบกลางก็ยกให้เป็นนัสซา OVR 101 นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ AI ดี AI ตำนาน แล้วก็มีลูกปฏิหารเยอะเซฟเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีจังหวะเอ๋อนิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดเก่าแล้ว แต่เรื่องของพลังเนี่ยผมว่ามันยังเวอร์อยู่นะเอากิจเนี่ยผ่านมาหลายเดือนแล้ว แต่พลังไส้ในเนี่ยยังโอเคอยู่เรื่องของการยืนตำแหน่งการตอบสนอง แล้วก็รูปร่างสูงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับสำหรับงบประมาณสัก160 150เนี่ยผมว่าสวยอยู่นะครับสำหรับนัสซาส่วนสูงเนี่ยได้รูปร่างเนี่ย meta มากๆ มีโปรปลากงปลาไกลแล้วก็ไว้ใจค่อนข้างที่จะได้นะก็ยกให้เป็นอันดับ 4 นะครับสำหรับงบกลางนะครับ ส่วนงบกลางอันดับ 5 ผมก็ยกให้เป็นตัวนี้โนหนึ่งเลยนะสำหรับงบกลางผมก็ยกให้เป็นตัวนี้โนหนึ่งเลยด้วยพลังด้วยส่วนสูงอะไรเนี่ยได้เลยหมดเลยพลังเนี่ยร้อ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 ยหลายช่องครับ4ช่องนะ OVR 101 ราคาก็รับได้อยู่ครับสำหรับ 160 ล้านเนี่ยได้พลังไส้ในแบบร้อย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 เนี่ยค่อนข้างที่สวยมีปลาไกลด้วยนะครับก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบร่างโคลนแบบกู้ตัวเลยครับก็คือลูกปฏิหารเยอะ แล้วก็ใช้ใน top rank ได้แบบสบายๆแล้วก็ top rank เนี่ยเลือกใช้หลายๆ คนที่งบน้อยเนี่ยเป็นคนที่เล่นแต้มเยอะๆก็ยังมีคนเลือกใช้สำหรับมาม่าอยู่นะ ตัวนี้ค่อนข้างเยี่ยเหนียวเลยมาม่ายูโรนะครับก็จัดได้สำหรับงบกลางงบกลางนี่ผมยกให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับมากกว่านาซานะครับโคตรเหนียวตัวนี้ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นโกของผู้รักษาประตูสำหรับคนงบเยอะก็จะเป็นแบบ 200 up แล้วสำหรับเม็ดส้มเม็ดแดงอะไรเงี้ยก็ตัวแรกเลยก็จะเป็นไม้เมยองตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเฉิดฉาย แล้วก็การยืนตำแหน่งเนี่ยดีมากๆ หลังจากที่อัพ patch หลังจากกิจยูโรมาเนี่ยก็คือหลายเดือนแล้วประมาณ 2 เดือนนะครับก็ตัวนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันเหนียวผิดปกตินะครับก็จังหวะการลงการเซฟเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็ถ้าโดนยิงไกลๆผมว่าหายครับเพราะว่าด้วยรูปร่างมันด้วยครับแล้วก็แขนเนี่ยมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะส่วนสูงเนี่ย191นะครับแต่เรื่องของการควักบอลการยืนตำแหน่งเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดี แล้วราคาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับ OVR 104 ตัวด้วยราคา 270 ล้านเนี่ยผมว่าคุ้มนะค่อนข้างที่จะคุ้มเลยได้ OVR ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ 4 กันเลยนะครับ อันดับ 4 นะก็ตัวนี้เลยก็จะเป็นตัวยอดนิยมสำหรับโหมด Head to Head ที่ rank top rank เนี่ยเลือกใช้ค่อนข้างเยอะๆก็จะเป็นดอนนารุมา TS นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะพลังเวอร์นะในการพุ่งตัวการตอบสนองอ่ะก็อยู่ในเกมจริงๆ รูปปฏิหารแบบเวอร์เยอะๆโคตรเวอร์เรียกว่าโคตรเวอร์ดีกว่าก็เป็นโกแบบระดับ top เลยที่ top rank เนี่ยเลือกใช้มากที่สุดเลยแล้วคือแล้วราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะรับได้ 250 ล้านเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวเลย แต่เพิ่ม 20 ล้านเนี่ยได้ไหมไม่ยอง OVR เยอะ แต่เล่นจริงๆ ผมว่าดอนนารุมาเหนียวกว่านะครับเล่นจริงๆในเกมเนี่ยผมว่าดอนนารุมาค่อนข้างนี่มีปฏิกิริยาการพุ่งอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์กว่านะก็ยกให้เป็นอันดับ 4 นะครับสำหรับคนงบเยอะนะครับ ส่วนอันดับ 3 ก็ยกให้เป็นโกเบลนะถ้าเกมไหนเซฟคือโกเบลบินทั้งเกมนะแต่ถ้าเกมไหนมันไม่เซฟคือปล่อยเข้าหมดเลยครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบ แล้วก็ไว้ใจได้อยู่นะครับโกเบล UCL ร่างใหญ่นะครับก็ด้วยส่วนสูงอย่างที่ผมบอกผมก็แนะนำตัวเล็กไปด้วยสำหรับคนงบน้อยนะก็ราคาเนี่ยผมว่าแพงมากๆสำหรับโกเบลก็ 300 กว่าล้านนะก็แต่ก็ยังรับได้อยู่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบในระดับ top อยู่นะครับแต่ถ้าจ่อๆยังไงก็เข้าแต่ปฏิหารเนี่ยผมว่าเยอะกว่าดอนนะในความคิดผมผมว่าโกเบลกับดอนเนี่ยปฏิหารเรื่องของปฏิหารเนี่ยใกล้ๆเคียงกัน แต่จะเอียงไปทางโกเบลนิดๆเรียกว่านิดๆนิดนึงนะครับพลังแฝงก็จะมีพวกปลาไกลผมว่าปกตินะครับแล้วก็พลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสวย103 103 แล้วก็101 106โอเคอยู่นะครับก็ยกให้เป็นดอนยกให้เป็นโกเบลนะครับอันดับ 3 นะครับ ส่วนอันดับ 2 ผมก็ยกให้เป็นเอ็ดวินวันเดอร์ซานะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบเลย แล้วก็ มีเรื่องของการเซฟแบบปกติเลยแต่ผมว่ามันหลังๆเนี่ยผมว่ามันดูแบบเวอร์ๆนิดนึง แต่ก็ยังไว้ใจได้อยู่สำหรับเอ็ดวินวันเดอร์ซานะ เพราะว่ามันมีโกตัวใหม่ๆเข้ามาด้วย ตัวนี้ก็ยังไว้ใจได้ด้วยส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยผมว่ามันยังเซฟอยู่นะครับ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยโอเคดีเหมือนกันนะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างแพง 600M นะครับ ก็สามารถจัดได้อยู่ก็ยกให้เป็นอันดับ 2สำหรับวันเดอร์ซาพลังเนี่ยมันสวยรูปร่างเนี่ยโอเคอยู่นะครับ จังหวะเซฟเนี่ยผมว่าเซฟกว่านะครับ ก็ยกให้เป็นอันดับ 2 นะครับ ส่วนอันดับหนึ่งผมก็ยกให้เป็นตีบัวกูตัวล่างตู้เกมนะ จริงๆมันมีบุฟฟอนด้วย ผมว่าบุฟฟอนอ่ะมันพอๆกับนาซากับดอนแล้วก็โกเบลนะ แล้วก็อันดับหนึ่งอ่ะผมว่ากูตัวนี่แหละอันดับหนึ่งเพราะว่าด้วยพลังรูปร่างแล้วก็ปรับ edit ส่วนสูงมาใหม่ด้วยครับ แล้วก็เรื่องของการเซฟในเกมนะผมว่ามันไว้ใจมากได้ที่สุดละไว้ใจได้มากกว่ายาซีแล้วก็บุฟฟอนที่มาใหม่ที่พลังเวอร์ๆผมว่ามันเซฟไม่เท่าพวกนาซาโกตัวแล้วก็โกเบลดอนอ่ะผมว่า4ตัวเนี้ยเหนียวที่สุดในเกมแล้วไม่ว่าจะเป็นกูตัวนาซาดอนโกเบลเนี่ยเหนียวที่สุดในเกมแล้ว4ตัวนี้เลยคือหลักๆเลยนะครับส่วนบุฟฟอนกับยาซีเนี่ยผมว่าใกล้ๆกันถึงพลังมันจะเวอร์นะแต่ผมว่าเล่นในเกมจริงๆอ่ะสู้4ตัวนี้ไม่ค่อยได้แล้วก็ผมขออนุญาตตัดไปเลยครับก็แนะนำเป็นถ้าเป็นตัวที่ราคาแพงแบบนั้นผมว่าเหมาะกับคนที่เป็นแบบสุลต่านเน้น OVR ทำทีมเล่น Manager with A มากกว่านะครับแต่ให้ Head to Head เนี่ยผมว่ากูตัวเนี่ย number one ครับเรียกว่า number one เลยเรียกว่าบินเป็นยุงครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูง200 เมตรแล้วก็ น้ำหนักเนี่ยตัวใหญ่มากๆครับแล้วก็มีความคล่องตัวเนี่ยสูงราคาก็600ราคาพอๆกับนาซาครับก็แล้วแต่ชอบใครจะว่านาซาเหนียวกว่าก็ไม่เป็นไรครับใครจะว่ากูตัวเหนียวกว่าก็ไม่เป็นไรใครจะว่าบุฟฟอนดอนนารุม่าหรือโกเบลเหนียวกว่าก็ไม่เป็นไรที่ผมจัดมาก็จัดตามความรู้สึกแล้วก็พบเจอแล้วรู้สึกว่าพวกเนี้ยมันเหนียวประมาณนี้แล้วก็จังหวะในเกมเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ที่พบเจอเนี่ยกูตัวเนี่ย number one เรื่องปาฏิหาริย์เนี่ยผมว่าบ่อยครับบินเป็นยุงครับตัวนี้ก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับ GK งบเยอะเลยนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ